<laughs> สภาพ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อุ้ยขอบคุณทุกคนที่ ให้กำลังจุยเราเปิดมาจนได้
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
<laughs> ได้30,000กว่า
เข้าสู่อารีนา
สภาพ เอา พี่คนแบก พี่คนแบก เสียเพชรกี่หมื่นครับได้มา เปิดเมื่อกี้เลยคุณ อะไรนี่ ST สมายเหรอ ใช่ไหม เปิดเมื่อกี้สามประมาณ33 335 34มั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
เลือก โน้ตหนึ่งหรือสองนั่งนับอยู่
สอง
ต้องตำนานแล้วโอ้เปลืองตังค์อีก วอป เอาตังไว้ อุ้ยเดี๋ยวพี่ปองภพเอาตังเก็บไว้ซื้อมาม่าตอน อุ้ยกลางเดือนแล้วนี่ กลางเดือนแล้ว ใครมีตังก็เปย์เราหน่อยเด้อเราไม่อยากกินมาม่าแล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คนนี่คือไผก่อน เพิ่งมาครับไม่ทัน อุ้ย
สอง
เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเกือบจะไม่ปิดพี่
สี่
ทีมล่องเกาะ ถ้า ตุยยาก
สร้างแลนด์มาร์ค พิธีมอบรางวัล
บอกได้เปิดมาหาได้แต่อีหยังกับบ่ฮู้ จี้ไม่ถึง จี้ไม่น่าจะถึง เพราะว่าเราใช้เกต้าเกตพระอภัยมาแล้ว
12
เกมแรก พระมันให้เลือกเล่นยากอีกวันนี้ เอามาทำไม เอามาทำไมก่อน เมื่อยเด้เนาะ บัดสิได้มา ได้มาแล้วยังต้องมาเล่นยากอีกเด้อบัด กูกู้ พี่แมว พี่แมวใส่เสื้อแกะเข้ามาทันเสย
สร้างแลนด์มาร์ค ดับเบิล
เลือกถามเหรอเมื่อกี้อ๋อไม่ได้อ่านเลือกเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
สอง เอา
10
ไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้ ข้าแต่อ่านเน็ตดี ข้าแต่อ่านเน็ต
สร้างแลนด์มาร์ค
สอนเล่น อะไรอะ
สี่
คือมีแต่คนหูแถเบิ่งคนเล็กน้อย
ใช้การ์ดป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน
สภาพปะ จบละ ใครผ่าน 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 โอ้ ใครผ่านจะเตะลงเกาะทาสีเมือง ถ้าเตะ
ถอดต้องพัก
เก็บเพชรรอทำหมวกกับเหาะ เหาะได้อีกนะ เหาะหรือเกาะ เกาะลอยฟ้า เกาะลอยฟ้าหรือว่าเสียเหาะไปล่ะ
12
จะขี่หยังดี พรมวิเศษได้บ่ ดูพระอภัยมณีเขากับพระอภัยมณีเราเลยมัน กระโดดดีว่าซั่น
12
ผ่าน บูลลี่ บูลลี่อะไรก็พิมพ์มาแบบนี้ก็อ่านแบบนี้ สภาพไม่ได้บูลลี่ ใช่ไหม ไปอ่านดู มีอะไร
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็คนที่เขาบอกว่าเขาอยากแบกเมื่อกี้
ได้เล่นเป็นคนที่
อยากแบก อยากแบกแต่ไม่ออนแล้วจะได้แบกกี่โมงนี่ ไม่เล่นละงอนเอา ดูอย่างเดียวใช่ไหม ดูสงอะไร ดูอย่างเดียวเลยเนาะ แอบทำไม
12
29 บาท โอ้ 29 บาทแพงเกิน ไม่ใช้ตังค์ เพราะว่าไม่มีตังค์ไม่ใช่ น้องยูผู้น่ารัก ไปแอบดูก่อนเนอะ
12
อ้าว ดูไม่ได้ คุยสามกระบองกับเสือ เล่นด้วยครับพี่ อุ้ยน้องยูผู้น่ารัก น้องยู น้องยูรอแป๊บ ค่อยแบกตอนมาเอาลำไย ว่าซ่าน ป้านจะแบกขึ้น จะกิ่งเป็นโอ่งอยู่แหละ พระอภัยจะตบเสือได้หรือไม่ พระอภัยสีแดงหรือว่าสีชมพู ถ้าสีแดงไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าสีชมพูไม่แน่ หัดเล่นได้3 ปี <gasps> เดี๋ยว หัดเล่นได้3 ปี ก็ยังหัดอยู่ อุ๊ย
Double
อันนี้ ก็หัดเล่นเหมือนกัน อันนี้ก็หัดเล่นเหมือนกัน หัดเล่นอยู่เด้อนี่ อัน แล้วก็ไม่ตอบเลยบอกว่าจะแบกขึ้นหรือเปล่านี่จะกิ่งเป็นโอ่งเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่ก็โหดนะมีตัวโหด
ตาฉันแล้ว
อ้าว มีตัวโหดแต่ว่าคนเล่นไม่โหดเพราะว่าคนเล่นก็บ่เป็น พูดนะ แต่ละมือแต่ละเด๋เด้อ เข้าเข้าออกออกไม่ได้เล่นบ่อยเล่นแล้วแพ้อ้าว เล่นแล้วแพ้นี่ก็คือเล่นแพ้ก็คือ ไม่หยุดเล่นนะเล่นแพ้ก็คือเล่นต่อไป มีตั้งมันเผามีพระเอ้า สภาพดู บ่ได้อ่านกดไปทั่ว วางแล้วกดไปทั่วไม่ได้อ่าน มีแบบ ให้วาง อะไรนะ เขาเอิ้นว่าอะไร ผีเสื้อสมุทรด้วย เอาเดี๋ยวจะกลับไปเล่นเวลหนึ่งแหละ เพราะว่ามีแต่พระมีแต่พระ เดี๋ยวจะไม่มีคนแพ้เราต้องเป็นคนแพ้
ใช้การป้องกัน
วิญญาณเมีย <laughs> วิญญาณเมียเหรอนึง
ปืนถัง
ผีเสื้อสมุทร ไม่ใช่นางเงือกเหรอ
11
อ้าวโมเมนต์นางเงือกเหรอ
Double 12
เอ้าตอบให้แล้วนะว่าจะแบกขึ้นหรือเปล่า ตอนไปเอาลำไย แต่ก็ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่เรียกเพราะว่าคาแต่เล่นเกมอยู่นะ พี่ปอง พี่ปองกับใคร ใครก็ไม่รู้ พระมีเมียสี่คน แล้วทำไมไม่เอามาแล้วทำไมเอาแต่ผีเสื้อสมุทรมาคนเดียว อันนี้มันเสร็จแล้ว แต่ของเจ้าก็กินคือเก่าฝีมือก็ฝีมือเดิม ข้าวก็เหลือคือเก่า ซื้อผักใหม่ก็เลยแบบเดิมเป๊ะ
เห็นเห็นอยู่เต้าหู้
ซื้อมาเฮ็ดหยังบ่แซ่บ
เต้าหู้
บ่แซ่บ หูละซองเต้าหู้ที่แกกินอันนี้
10
คนนั่งอยู่ในห้างเพิ่นมักได้ว่าแม่น
ตาฉันแล้ว
กินอันนี้เหรอ อร่อย อุ๊ยอันนี้เปิดกินอันเดียวเอาถิ่มหมด อร่อยว่าซั่นแซ่บจักโมงก่อน
เด็กบ่หู
แบกไหว อยากไห้
ตรงไปตรงค่ะ
อยากไห้เด้ แบกไหว
12
ไหวก็ไหว
สร้างแล้ว
ไม่ไหวบอกไหว
Double
ผีเสื้อเป็นเมียน้อย ตัวเสือก็เหมือนผีเสื้อ ผีเสื้อ พี่ตอนเริ่มเกมกดอันแรกที่มีขีดเดียว ที่เป็นตัวโน้ตอันเดียว
3
พี่เจมส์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 อันนี้ใช่พี่เจมส์ไหม ไปบอยทอย บอยทอยคือหยังเนาะ
10
บอยทอยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่เห็นวี่แววว่าจะแลกการ์ดเอ็ดได้เอา แล้วไปปิด ไปปิด ไปปิด ปิด เอ้ย
เย้
เอาจะตั้งคำถามมาจังไดละบาด
เกมเศรษฐี
ป้าระเบิดใส่หน้า ไม่เห็นวี่แววแปลว่า ไปเปิดมาแล้วใช่ไหม ไม่อัพหรอก พี่เต้ย พี่เต้ยรอก่อนเดี๋ยวจะไปแอบอัพคนเดียว อัพดีจะได้โหดโหดประสานกด2กด1ไปแล้ว เขาไม่มีเพชรเหลือ ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่
Double
3 หรือ 4,000
ตาฉันแล้ว
เดินคนแรกเท่ากับ อุ๊ย
หยุดพักก่อนนะ
อุ๊ย มี เดี๋ยวนะ เราขอดูก่อน
หก
อุ๊ยคนนี้คือคนที่ น่ารักมาก
Double สร้าง
เจอวัวกดสอง จบละ จบละบอกช้าเกินไปกดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ผู้ใดบ่ทันกินข้าวไปกินข้าวเด้อ
11เสี่ยงดวง
นี่ไงใครยังไม่กินข้าวไปร้านอะไรนะ
พื้นที่พิเศษ
บอยอะไรอะ เดี๋ยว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  บอยทอยเออใครยังไม่กินข้าวไปกินข้าวกับพี่เจมส์นะบอยทอย
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้น
คิดเหมือนกันแต่ไม่ทำ
สี่ เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้เสมอ สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ ตกพื้นที่พิเศษ พักก่อนนะ แปด
เล่นอะไร
นอกจากได้เลย
อัพมั่วแล้ววะ
มั่วอยู่ไส
มั่วสีดำเลย
บ่มีสีบ่มีอิหยังเลย ตัวละครอัปก็บ่มีโอ้อัปแล้วแต่ว่าบ่มีหยังใส่เลย อัญมณีก็บ่มี
เอา สภาพอหย่างนี้ เล่นแบบไม่มอง
แต่พอเอามาล็อกอินเครื่องเก่าเพชรก็ขึ้นมา6,000คือเก่า
ก็มันอยู่ในเครื่องเก่ามันเดี๋ยวไปนำเครื่องใหม่
เครื่องเก่าก็เล่นได้งงแรงแต่ว่าอยู่เดียว
อือฮึ ไก่อา
คือ
ไก่อ้าเหรอ ไก่อ้าคือตัวใด
ไก่อา คล้ายๆคือ
ตัวน้อยๆคือกันกับ
คือ
ยอมล่าเหรอ
ตัดขายคือกัน อันนี้เอาแซ่อยู่บ่เนี่ย
กินบ่เป็น คืออันนี้กินเป็นมาแน่ อันนั้นก็กินบ่เป็นปลาหมึกก็แบบปลาหมึก3,000 ปี อิหยัง
ต่อแถวทุกอย่าง
โอ้ วันศุกร์เด้อ มื้อนี้รถ โล่งๆบ่แน่นมีแต่นักเรียนเต็มอาญะ
ตาฉัน
อ้าวยังไม่ตุยเหรอนี่
เก้า
ดูเป็นแบบอย่างไว้
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
ไปอาบน้ำก่อนนะ โอเคพี่เจมส์แล้วก็จะออกไปแล้วใช่ไหม โอเค โอ้คนเดิม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ปั้นโหดได้ถ้าคนเล่นเป็นว่าเล่นไม่เป็นน้องนี่น้องนี่เล่นไม่เป็น
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อันนี้ไม่โหดโหดกี่โมงเพราะว่าเล่นไม่เป็น น้องปอจ๋า หาจากไหนติ๊กสามดาว
Double 12
เดี๋ยวแรกไหมคะ เหลือแค่รอทำตี้ว่าซัน จบแหละ จบแหละ เจอมันอ่ะจบแหละ อุ๊ย คนเขามีตังค์เขาก็เลยไปซื้อเนาะก็เลยโหดเลยเหรอ
ทีมมอบรางวัล
ปั่นไอดี ให้โหด ไม่ เดี๋ยวจะบ่มีคนเล่นนำเราต้องหาคนแบกอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บพระไว้แล้วก็มาเล่นเวลหนึ่งเหมือนเดิม จะไม่เล่นจันเจ้าละ หาศึกษาเอาในแอปแดงเหรอ ไม่ดู ไม่มีเวลาดูอิหยังเลย มีเวทกับขี้มูกสองตัวก็สบายแล้ว โอ้ สบายคัก บ่เคยเอามาเล่นจักเทื่อก็มาสบายเด้
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วเราก็วิ่งไปชนนางเงือก เอ้ยไม่ใช่ แล้วเราก็วิ่งไปชน อุ้ย จะได้ละ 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 อุ้ย ได้อยู่นะ
12 2
อุ้ย คนแบกที่ยิงตุย
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วทำไมพี่ภูไม่หลับไม่นอน เจ เดี๋ยวก็นอนแล้ว พรุ่งนี้ทำงานเปล่า
10
ทำเหมือนกัน <laughs> น่าสงสารเด้ คือล่ะ หูยอย่ามาใกล้ดิล่ะ ลืมดู
เปิดพิธีมอบรางวัล
น้องเอ้ยน้องภูอ่ะพี่ภูไม่ต้องเสียใจพรุ่งนี้ก็ทำเหมือนกันหยุด2 วันอีกอ่ะอย่าจะมาขิงนะ อย่าจะมาขิงนะ
7
ลืมดู ลืมกันแล้วมั้ง โอ้ยเดี๋ยวคอยไม่ลืมไม่ลืม
สร้างแลนด์มาร์ค
ผม 10 ปีทำงาน10 ปีทำงาน
สร้างแลนด์มาร์ค 3
10 ปีค่อยทำงาน10 ปีทำงาน10 ปี10 ปีเลยเหรอ ผมอา โอ้เว้าไปทั่วเด้อ
3
เป็นพี่แล้วมาหลอกเด้อ ใช่ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่ภู ไม่ต้องจริง เป็นพี่แต่มาหลอก
3
ฉันมาเรียกป้าเรียกเป๋อเด้ แล้วคนจับคือท้อแท้ตัวการ์ดที่ได้มาก อีอี อีอีอะไรก่อน จะตีมือทำไม 25 ย่าง 26 ว่าซั้น เราชื่อแมน เราชื่อแมน อาบน้ำก่อน โอเค หนูพลอย บ๊ายบาย ฝันดี เดี๋ยวจบเกมนี้ก็จะไปแหละ ลุง รออยู่ว่าซั้น เล่นจบแล้วบอกเลขห้องด้วย เอา จะไปนอน <laughs> พี่ภู พี่ภูจะไปนอนแล้ว เดี๋ยวให้พี่ภูเกมหนึ่ง เกมหนึ่ง ลุงวะ เดี๋ยวจะตี เดี๋ยวให้พี่ภูเกมหนึ่ง
ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หนึ่งเทิร์น
จะให้พี่ภูเกมหนึ่ง จะว่าจะนอนที่นั่น บอกว่าจะให้พี่ภูเกมหนึ่ง ได้ยินไหม อีหยังนี่ โอ้ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ปวดเฮดคักๆ <laughs> อุ้ย เว้าคือเด้อ ดูคนจะมาเล่นอ่ะ คนจะเล่นอ่ะ คนจะเล่นคือจะหนีไปนอน โอเค ฝันดีพี่ทู บ๊ายบาย อย่าให้เห็นว่าเล่น สิหลับตลอดนั่นละ สิหลับแต่ว่าก็ไปเล่นนะ บ๊ายบาย นอนไป นอนไป พรุ่งนี้ทำงาน ใช่แล้ว พรุ่งนี้ทำงาน พรุ่งนี้ก่อน อุ๊ย ชนะ คนแบก คนแบกของเราในวันนี้ พรุ่งนี้ทำงานจ้า กว่าจะ